สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนนะครับ จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ในเอ่อเรียกว่าเริ่มต้นเข้าสู่ FIFA Day แหละนะครับค่ำคืนวันพุธนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นเกมกระชับมิตรก่อนนะครับ วันนี้ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ จะเป็นเกมกระชับมิตรการเจอกันระหว่างเบลเยียมกับทางด้านของเซอร์เบียนะครับ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเบลเยียมกับเซอร์เบียที่เรียกว่านัดมาดวลเกือกกันใน FIFA Day รอบนี้นะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็สามารถที่จะ สมัครไลน์แอดนะครับเข้ามาร่วมกลุ่มข่าวสารความเคลื่อนไหวผ่านทางกลุ่มสปอร์ตครับผ่านทาง แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับทาง ไลน์แอดนะใส่แอดก่อนแล้วก็ จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาได้นะครับดูความพร้อมกันหน่อยนะฮะก็ เบลเยียมเองเนี่ยมันเหมือน gen ใหม่ แต่ว่า gen ใหม่มันเหมือนโตขึ้นมาทันแล้วครับอาทิเช่นพวกเชเรมี่โดกูเลนโดทอสซาพวกเนี้ยก็จะเป็นตัวริมเส้นแทนที่ของสมัยยุคของพวก อาซาอะไรพวกนี้นะฮะโดยมีหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูผมว่าผมว่าลงตัวนะสามคนเนี้ยทอสซาซ้ายโดกูขวาแล้วก็ลูกากูยืนเป็นหน้าเป้าตรงกลางมียูริเตเลมองนะครับยืนทำเกมนะแล้วก็แนวรับยังมีวอลฟาสกับยานแฟตองเกนอาจจะดูเบาๆไปในแง่แง่ของตรงกลางกับแนวรับนะครับ แต่ว่าเซอร์เบียของดาแกนสตอยโควิชเองเนี่ยก็เป็นชุดที่ก็ต้องบอกว่าหลายคนไปโดดเด่นโลดแล่นอยู่ในเวทียุโรปนะดูซานวลาโฮวิชซันดามิโตรวิชพวกนี้นะครับยืนเป็นหน้าคู่เลยฮะเขาเขาเล่นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีดูซานทาดิชเป็น playmaker นะครับริมเส้นก็ยังมีตัวทีเด็ดทางฝั่งซ้ายอย่างฟิลิปคอสติชนะครับตัวดีเลยทีเดียวใช้เนมันยากูเดลแล้วก็ซาซาลูคิชเป็นห้องเครื่องตรงกลางนะครับแนวรับก็เป็นมิลอสเวชโควิชนี่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาด้วยนะครับสำหรับเวชโควิชจับคู่กับทางด้านของ ซาฮินยาพาฟโลวิชประมาณนี้นะฮะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นทีมที่เรียกว่านักเตะเนี่ยมี มีเทคนิคที่ดีสำหรับเซอร์เบียนะในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องมองไปด้วยว่าพอมันเป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วเนี่ยความร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมันจะซักแค่ไหนกันเชียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแต่ผมมองความเขี้ยวของของผู้เล่นเนี่ยผมว่าผู้เล่นเซอร์เบียเขี้ยวพอดีเขี้ยวดีพอนะไม่ได้แพ้เบลเยียมแต่อย่างใดแต่พอมันกลายเป็นว่าเกมมันเป็นเกมกระชับมิตรเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจะใส่ชุดไหนเต็มไหมนะครับถ้ามีการสลับสับเปลี่ยนเร็วเนี่ยชุดสองของเซอร์เบียผมว่าอาจจะยังสู้เบลเยียมไม่ได้แต่ถ้าเล่นเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีอันนี้พอไหวฮะแต่ผมยังมองว่าเป็นเกมที่เบลเยียมไม่ง่ายนะครับขุมกำลังเกมรุกดูดีก็จริงแต่ว่า ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ได้ดูเหนือกว่าเซอร์เบียทีมเยือนสักเท่าไหร่นะวันนี้ผมมองว่ามันมันมันสามารถที่ออกได้โอเคละเบลเยียมชนะผมว่าก็ไม่ขาดนะครับ เซอร์เบียมีโอกาสเสมอได้และเซอร์เบียมีโอกาสบุกชนะเบลเยียมได้เช่นเดียวกันครับผมเลือกเชียร์เซอร์เบียในคู่นี้นะครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนวันพุธนี้นะครับก็เรียกว่าผมลงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับยาวไปถึงวันอังคารด้วยก็จะเป็นเกม FIFA Day สำหรับทีมชาติแบบยาวๆเลยครับคลิปนี้ลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ